ถ้าหากท่านผู้ชมพลาดการชมรายการที่นี่หมอชิตทางช่อง 7 นะครับ ท่านผู้ชมสามารถชมย้อนหลังทาง YouTube ที่นี่หมอชิต Official ครับ แล้วอย่าลืมกด Subscribe นะครับ หนึ่ง
หนึ่ง
สอง
สอง
ยกปากมาหนึ่ง
หนึ่ง
สอง
สอง
ขึ้นขึ้นขึ้นบางบางบางขึ้น
อย่าไป
อย่าตกวนมีวนมีวน
อย่าอย่า
มีวนหนึ่ง
อย่า
หนึ่ง
อย่า
สอง
อย่า
หนึ่งหนึ่งสองแล้วหนึ่งหนึ่งสอง
อย่าอย่า อย่าอย่า
เฮ้ยไปไหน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 
เอายัง เอายังไม่
ไปไหน
ไม่จบอีกเหรอคะ
ไม่จบไม่จบ
จะได้เป็นไหม
สองเบิ้ลสองเบิ้ล
จะได้เป็นไหมพิธีกร
หนึ่งสอง เอ
เป็นไหม
อเฮ้ยอย่ากดอย่ากด
อ่า อ๋อขอถามก่อนว่าเราจริงจังเพื่ออะไร
เกต เข้าใจใช่ไหมโทรทัศน์ยุคนี้ทำมาหากินไม่ได้ง่ายแล้ว เราต้องพร้อมทั้งกายและใจ
อ๋อ
เหนื่อยใช่ไหม
เหนื่อย
เหนื่อยใช่ไหม
พัก
ทำต่อ มาแล้วมาแล้วเออ ไม่เจ็บใช่ไหม
เจ็บ
<laughs> เอ้ย
เฮ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ย
เดี๋ยวกระสอบทรายอยู่นี่นี่กระสอบคน
เอา มาสิคะ
มาเนี่ย ไอ้ โถ่เอ้ยเหนื่อยไหมคะเหนื่อยไหมคะเอาซับหน้าก่อน
ระวังมันหลุด
เวลาเดินนะครับเวลาเดินต้องเดินสามเหลี่ยมนะฮะ
สามเหลี่ยมใช่ไหม
ถนัด อันนั้นออกกำลังกายหน้าโลตัสค่ะนี่มันต้องอย่างนี้ค่ะ นี่อย่างนี้เพราะถ้าอย่างเงี้ยไม่มีใครไปต่อยอย่างนี้ไม่มีนะคะต้องเดินมาอย่างนี้ เออแล้วก็ค่อยๆย่อลงนะคะ ดีมาก อุ้ยอุ้ย
ไอ้ยะไอ้ยะเฮ้ย หมดแล้ว
โอ้ยเป็นไรไม่ได้เอาเอาเอา ตบบนตบล่าง
ตบซ้ายตบขวาตบหน้าตบหลังตบหอมหอม
ตบขวาตบ พร้อมกัน
ปากกระเป๋ายิง
หนึ่งสองหนึ่งสองหนึ่งสอง
สอง
เอาใหม่ไหมตบบน
สามพันแปดสามพันเก้าสี่พันห้าพันหกพันพอหยุด
ตบ ตบหน้าตบ
แปดพันหมัดแล้วนะเนี่ย
พร้อมพร้อมกัน
ไม่น่าจะเชื่อเลยว่าเจ้าจะเก่งโอ้โหอะไรวะน่ะ
สอง สี่
อันนี้หนังแขกหรืออะไร
เอาเจ็ดลง
เขาเล่นจ้ำจี้กัน
หนังอินเดียหรือว่าอะไร
เดีย
เดี๋ยวนะไอ้ไอ้ไปไปไปเคลียร์หน่อยดิ
ไม่ใช่สิ ซ้อมไม่ได้ซ้อมนี่คะโอเค
เฮ้ย
คุณคะคุณคะ
น้อง
ค่ะทุก
อะไรพี่
คุณคะ ตกลงกันว่าไงเนี่ย
อ้าวก็นี่ไงฝั่งผมก็สิทธิ์ผมไง
เดี๋ยวตกลงว่าฝั่งคุณจะส่งนักมวย
นี่ไงคะ
มาสู้กับฝั่งผม
อ๋อแน่นอน
อ่าผมพยายามให้มันรีแลกซ์มันจะได้ชัยชนะแบบสบายๆ
แล้ว เมื่อกี้นี่คือซ้อมมวยเหรอนึกว่าอ้อมเสาหากันอยู่นั่นนะ
โอ้
มันต้องมีแบบ footwork
สบายสบายนี่เอาข้าวเหนียวพกมาด้วยเพราะมันกินกับหมูอยู่แล้ว
อ้าว
สบายสบาย
กินกับหมู
สบายสบาย
กินกับหมู
นะโถ
ยีราฟชัดๆบอกหมู
ตายแล้ว
จะบ้าเหรอ
จริงด้วย
ไม่มีหมัดอะไรมากก็คือหมัดเดียวยันไว้อย่างเดียว
นี่
โอ้ย
เออ
เออดูทรงนั้นน่ะใช่
บ้าเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาตามตกลงนะ
สุดแขนยังไม่เจอเลย
เป๊กจะส่งนิว
ครับ
ขึ้นชกกับเกรซ
ศิษย์มีอาจารย์
นอนแน่ลูกเจ้าแม่นอนนาน ถ่ายละครดึก
โอ้ยอาผ้าห่มด้วยไหมเนี่ย
จะนอนนานมาก
นอนตลอด
ฮะ
อาผ้าห่มด้วยไหมเนี่ยน่าจะนอนยาว
ไม่เอาไม่เอาตกลงเดี๋ยวเราสองคนเป็นพิธีกรแต่เราต้องมาต่อยคุณเพราะว่าคุณชอบมวยเหรอใคร
ได้ไหม
อ่า
ชอบมวยยังไง
จริงๆเป๊กชอบชวนนิวทำกิจกรรมอะไรที่มันแบบว่า ที่มันไม่ได้
อุ้ยเรื่องนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเรื่องนี้ยังเอามาเล่าอีกเหรอเป๊กชวนนิวทำกิจกรรม
ลุยลุย adventure นี่นี่นี่
เฮ้ยมัน
เฮ้ยไม่ดี
ไม่ใช่พี่ดู
กิจกรรมมันมีหลายกิจกรรมมันมีทั้งในร่มทั้งกลางแจ้งผมมา
อะไร
เราก็อย่าคิดมากค่ะเราอย่าคิดม
ทำทุกกิจกรรม ออกกำลังกาย
อ๋อเหรอเหรอเหรอ
าก
โยคะยังไปเลย
อ๋อ
ใช
โยคะ
โยคะ
่
แทนที่นิวควรจะพาผมไปผมยังพานิวไปเล่นโยคะเลย
อ่ะ อ่ะ มีอะไรบ้างที่คุณชวน
โอ้
ตั้งแต่ลุยๆก็มีดำน้ำ
ค่ะ
อ่า
มีเล่นสโนว์บอร์ดสกี
ค่ะ
โอ้โห
มี surfboard
surfboard
อ่า
มี
ปีน
ขี่ เอ ที วี
ใช่
อ่า
ลุยน้ำตกวิ่งจนถึงเนี่ยมาต่อยมวยเนี่ยพอตอนแรกจะพาเขามาป้องป้องกันตัวตอน
โอ้
ค่ะ
หลังเหมือนเอ๊ะเราต้องเรียนเพื่อป้องกันตัวเองหรือเปล่า
ป้องกันตัวเราแล้วล่ะ
นั่นไงนั่นไง
โอ้โห เฮ้ยไหนไหนตีตีตี
ยังไม่ทันไรยังไม่ทันไร
มีท่ามีท่ามีเข่าเข่าเข่า
เออ เออ
คีบคอสิลูก
เข่า
เออ
คีบคอ
ฮิรันฮิรันม้วนแผ่นดิน
โอ้โห
โอ้
เออ
ยเป็นไง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โห
อ่ะ อุปพันธ์พุ่งหอกเอามาเข่ามาโอ้โห
เออ
ต่อไปฤาษีบทยา
โอ้โหมีบทไม่ใช่
เอ้ ผมปูมาแล้ว
โอ้โห มันมันเตรียมมาเป็นตับเลยว่ะเฮ้ย
มุกชุด ผมมุกชุด
มันเตรียมมาเป็นตับโอ้โหฤาษีบทยา
เป็นไง คนนี้เล่นในทุกทางคนนี้
เฮ้ยทำไมคุณเล่นอย่างนี้ทำไมคุณเล่นอย่างนี้
ไม่ได้นักร้องเสียงดีอย่างเดียวคนนี้หาได้หาได้สามโลก
ทำไมคุณเล่นอย่างนี้
คนละเอียดด้วย
ก่อนจะหาในสามโลกนะครับ
ฮะ
ไปพบกับการต่อยมวยที่ท่านผู้ชมรอคอยอยู่
โอเค
นอนแน่ลูกเจ้าแม่นอนนาน
โอ้โห
อ่ะนิวสิตกาแล็กซี่
พบกับ ห้ามต่อยต่ำกว่าเข็มขัด
อ่ะ
เมื่อผมบอกบ็อกซ์ให้ต่อยนะครับ
ค่ะ
ครับผม
เมื่อผมบอกว่าเบรกให้หยุด
ฮะ
ครับผม
โอเคไหมครับ
ดูกากเพชรที่เล็บเท้าก่อนเพิ่งทำมา
อุ้ยจะนวดอะไรกันนักหนา
ตายละ
โอ้โหนี่ต้องดูทุกอย่าง
กาเพชร
โอเค
เขา
ที่เล็บเท้า
นะคะโอเค
กลัวเขากลัว
โอเคนะคะเออเราก็เหมือนสบายๆเหมือน
โอ้ยโอ้ย
โอ้
ตัวตุ่นเจอยีราฟแหละค่ะสบายๆสู้ๆฮะ
ย
อ๋อได้ได้ได้
มามามาเต็มที่สู้ๆ
เอาไหมครับ ระฆังบ็อกซ์ โว้ยโว้ยเต็มที่เต็มที่ไว้เออไปทางนี้ไปเราไปทางนู้นเออ
อ๋อ
เออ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 
เออ เออเฮ้ยไปทางไปทางนี้สิ
เออ
ไปกับมันสิ
เออเออ
เอาไป
เออจะเข้าไปไหม
เออ มาดิ
มาทางนี้ทำไมเราไป
มาดิ
โอ้
เดี๋ยว
มาด
เล่น
ิ
หยุด
กรรมการเล่น
มาดิมาดิโห
ฮะ
ต่อยกับมัน
เออ
ต่อยกับมันมันต่อยพี่แล้ว
อ๋อ
พร้อม บ็อก
แยบไปก่อนแยบแยบสู้ไปก่อนแยบกบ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 
ยับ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 
เออ
ยับยับ
แยบไปสักพักเข้าฮุกเข้าฮุกเข้าฮุกเลย
ยับยับ
ฮุกฮุกฮุก
เข้าฮุกเลย
ฮุก
ไม่รักไม่ต้องมาแค่ไม่ต้องมาดีกับฉัน
เดี๋ยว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 
เดี๋ยวเดี๋ยวทั้งคู่เลยเดี๋ยว
ไม่ใช่โห
ไม่ใช่ฮุกนั้น
ทั้งคู่เลย
แม่ไม่ใช่ฮุกเพลง
ไม่ใช่ฮุกเพลง
ฮุกเนี่ยฮุกมาอย่างนี้เมื่อกี้ที่สอนเนี่ยอัปเปอร์คัตอย่างนี้ฮุกอย่างนี้ไม่ใช่ไปรักโอ
อ่า
เออ
หนูแบ้บอยู่บนเวทีพอบอกฮุกฮุกหนูก็ไม่รักไม่ต้องแล้วนะ
โอ้มาทางนี้ก็ได้
เราอะ
มันมันร้องท่อนฮุกแล้วเผด็จศึกเลยลูก
เราอะเป็นคู่แข่งที่เหมาะสมกันแล้วล่ะเพื่อนจริง จริง
โอ้สมวิญญาณ
เฮ้ยเฮ้ยจิงโจ้ มวยจิงโจ้
วิญญาณจิงโจ้สิงใจเย็น
อ่า เลยไอ้โยงลุยไอ้โยง
เลย เออหลบไปเราโยกโยกหลบไป
ไอ้โยงไอ้โยงลุยเลย
เราใช้ความไว
เออไอ้โยงเออ
เออร่างกายเราไวกว่าไวกว่า
หนึ่งสองเลยหนึ่งสองโยงหนึ่งสอง
เฮ้ย
เออ เออ
อ่ะ
เล่นกันได้แค่นี้ใช่ไหมเนี่ย
อ่ะ
พี่ดูครับเราจะเอายังไงกันเนี่ยไม่งั้นคิดผลแพ้ชนะคงไม่ได้พี่ดูครับ
ครับ เอ่อ
ก็สนุกดี
ขอละกันขอหลายๆที่
เออ ฮะ
กรรมการยุติการชกครับ
ไม่ได้หรอ
ไม่สมศักดิ์ศรี
ทำไมคะ
ทำไมอ่ะ
พี่ดู พี่ดู
นักมวยชกไม่สมศักดิ์ศรีครับ
กรรมการบอกว่าไม่มีสาระ
ไม่มีสาระหรอ
ไม่มีสาระอะไร
ไม่รู้
ไม่
ทั้งสิ้น
จะ
ไม่ถ้ารู้ว่าจะมาต่อยอย่างเงี้ยไม่เสียเวลาไปนั่งเทรนอะไรแล้วอ่ะ
ในการต่อยครั้งนี้
เออ
คู่นี้คุณจำข่าวได้ไหมที่เป็นเรื่องฮือฮา
จำได้
ใช่ไหมที่คอนเสิร์ตอ่ะอยู่ในแผนเลยไหม
ใช่
นอกแผน
เอาถ้าแผนคุณเนี่ยคุณจะขอแต่งงานที่ไหน
จะไปขอที่แสงเหนือเพราะมันเป็นความฝันผมที่แบบ
ประเทศอะไร
อ๋อ
ประเทศนอร์เวย์อะไรพวกนี้ครับมันมีนอร์เวย์ฟินแลนด์
สแกนดิเนเวีย
อ๋อ
แถบสแกนอะไรเงี้ยแล้วก็ไอซ์แลนด์อะไรเงี้ยมันเป็นความฝันมันมีแสงออโรรามันคือปรากฏการณ์ธรรมชาติมันจะเกิดขึ้นได้ไงอ่ะ
ไอ้ที่เป็นริ้วๆเนี่ย
เป็นริ้วๆสี
เขาอยากไป
อ๋อ
ออโรรา
เขียวอยู่บน
มา
ใช่ไหมเขาเรียก
ฟ้าอะไรเงี้ย
ค่ะ
ออโรรา
แต่เขาไม่เคยรู้ผมไม่เคยบอกว่าเฮ้ยเราอยากไปแต่แบบเก็บในใจตลอดถ้ามีเพื่อนไปเยอะอยากจะเป็นปรากฏการณ์สำคัญที่มันยิ่งใหญ่ในชีวิตแต่ก็เลยกะจะไปขอแต่งงานที่แสงเหนือ
ค่ะ อ่าฮะ
อ๋อ
แต่ปรากฏว่า
อ๋อ
พอพอเราคิดไปมันมีเพื่อนเราเยอะด้วยแต่เพื่อนเขาก็น้อยเวลาที่เราขอแต่งงานแล้วเขาจะโผกอดใครอ่ะคิดคิดภาพนี้เลยอ่ะ
อ่า อ่า
เออ
เออ
ไม่
แต่ถ้ามีพ่อถ้ามีพ่อแม่เขาอยู่
ก็กอดเราหมด
พ่อแม่เรา
เปล่าเปล่าเปล่าถ้าบอกปฏิเสธปุ๊บกลับบ้านด้วยกันไม่ได้ไง
เออ ไม่ได้
ใช่และช่วงนั้นจะหนาววูบเลย
อืม
ไม่มันเป็นแผนว่าถ้าปฏิเสธใช่ไหม
จะหนาวกว่าปกติ
อ่า
ใช่ก็ไม่ได้โอ้
ก็ทิ้งไว้ที่นั่นเราได้ไปยังไอ้แสงเหนือที่คุณว่าเนี่ย
ยังครับตอนนี้กำลังจะ
ยังค่ะพฤศจิกา
วางไปพฤศจิกาซึ่ง
อ๋อเหรอ
เกสเรามาช่วยเขาดิ
อุ้ย
ฮะ
เราช่วยเขาในการเตรียมตัวในการไป
ออกกำลังกาย
ได้เหรอคะ
เฮ้ยเราจะไปช่วยเขาเต็มตัวอย่างนี้ไม่ได้
จะ ช่วย
ไม่
หรอ
ยังไงครับ
ไม่เดี๋ยวออกกำลังกายนี่ช่วยไปแล้วใช่ไหม
อ่าฮะ
ช่วยไปแล้วส่วนหนึ่ง
ต่อไปเราจะต้องช่วยในเรื่องข้าวของที่จะต้องเตรียมไป
ขอบคุณครับพี่ดู
เรื่องข้าวของนี่น้อง
เอาไม่บอกเลย
ขอบคุณครับ
ผมนี่
เฮ้ย
นี่เดินเข้าห้างนี่พนักงาน
ยินดีค่ะ
อ่าฮะ
เรียกแม่จ๋ามาแล้วจ้าอย่างนี้เลย
โอ้โห
อ๋อไปช้อปปิ้ง
ทุกวันนี้ไม่มีตังค์เหลืออะไรสักบาท
แสดงว่า ไฮโซเหรอ
ไม่เหลืออะไรแล้ว
โอเคป่ะ
จริงๆ
เจ้าแม่เจ้าแม่
อุ้ยแต่เรื่องเตรียมของนี่ขนาด
นะฝากเจ้าแม่ด้วย
อุ้ยถ้าไปใช่เพราะถ้าไปแสงเหนือต้องเตรียมตัวดีๆนะคะเพราะว่ารูปจะสวยมาก
เอางี้ หนูไปช่วย หนูไปช่วยหนูคนนี้
อุ้ย
หนูวันนี้
เตรียมของ
ได้ค่ะ
ได้เตรียมของได้สบาย
เดี๋ยวผมช่วยน้อง
ไปแสงเหนือ
ไปด้วยกันไหม
ไปยังเกณฑ์ไปยัง
ดีใจไป
ใกล้ๆเชียงรายก็มี
ก็ไปไงก็นี่บอกว่าไปกันหมดไง
เดี๋ยวเดี๋ยวแสงเหนือไหน
แสงเหนือเชียงรายก็อยู่ภาคเหนือ
อ้าวเล่นงี้
แล้วแต่นะนี่นี่
โอ้
เล่นเล่น
คณะอะไร
ไปเดี๋ยวไปดูดอย
สกาบินเลยแสงเหนือ
คณะอะไร
อินทนนท์ด้วยกันนะเธอ
เชียงรายอยู่ภาคเหนือ
ไอ้นั่นเชียงใหม่ด้วย
จุดเทียนก็มีแสงเหนือแล้ว
เออ นั่นแหละ
No.
เออ
เออ
หาเหมือนกันตอนนี้ผมหาจนรับไม่ทันแล้วเนี่ย
จริง
ไปเล่นแถวนู้นได้ปะ
เออ
โอเคไปแยกกันไปนะเกสไปโน่นนะ
แยกย้ายไปพี่นิว
ยังไงวะพี่แค่ถามว่าสมมติเราจะต้องออกไปเดินทางใช่ไหมเพราะคุณชอบเดินทางกัน
ครับ ครับผม
แล้วถ้าแบบแต่งงานแล้วต้องเดินทางไปแสงเหนืองี้
อืม
เราจะมีของอะไรแบบให้เขาเป็นแบบจดจำอะไรอย่างงี้
ก็เลยอยากจะมอบของให้ครับ
แล้วคุณเลยพามาร้านนี้
ใช่แล้วเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ย
เฮ้ยอุปกรณ์เยอะมากเลยอะ
ใช่ครับพี่ดูครับตรงนี้ก็คือไม่ใกล้ไม่ใกล้ที่ที่ผมอยู่
หมายถึงว่าเราจะซื้อของเข้าไปเลยอย่างเงี้ยเหรอ
ไม่ใช่นั้นธรรมดาไปสิมันต้องมี ดี ไอ วาย ที่เป็นแบบอะไรเฉพาะเฉพาะสิเพราะว่า
คือมันต้องมีการทำสิ่งที่ คนอื่นไม่มีอ่า
พิเศษต่างคนต่างให้อะไรก็ต้องมัน ดี ไอ วาย do it by yourself นิดนึงคือที่จะมาทำเนี่ยเพราะว่าชีวิตเราคือแบบเดินทางกันบ่อยมากอะไรเงี้ยเป็นแบบ
อ่ะจ้ะ ครับ
life journey อะไรก็เลยคิดว่า
อ่าฮะ
น่าจะทำรองเท้าให้เขาตอนแรกจะ เนาะชีวิตการเดินทางรองเท้าแล้วเดินทางเป็นคู่ด้วยไง
ไหนไหน
นี่นี่นี่ อันนี้นะครับพี่
ให้พี่เราดู
ขาวบริสุทธิ์ แล้วก็แต่งเติมสีสันอย่างนี้พอได้ทำได้นะครับ
ได้ค่ะได้เลยค่ะ
คนเรายืนอย่างนี้ได้ไหมหรือว่าหัวหัว หัวมันจะทำให้เราทำไม่ได้
ได้อยู่นะ
เฮ้ยได้ฮะ ได้งั้นรูปนี้จริงๆมันไม่ว้าวอ่ะ
ได้อยู่เนี่ย ทำรู้เลยถ่ายแบบฮิปสเตอร์ไม่ต้องถ่าย
รูปนี้มันจริงๆมันต่อกันน่ะ
ถ่ายถ่ายเท้าชิด
จริงๆรูปมันรูปนี้มันต่อกันอ่ากลายเป็นดีเลย
อ่า
ถูกป่ะ มันต้องเอาใจเขาช่วยด้วยแหละมันไม่มีอะไรร้อยเปอร์เซ็นต์หรอก
อ่า <laughs> เอาเหรอ
ไซส์นี้เลยไหม
สุดท้าย
ไซส์นี้เลยไหม
นี่ที่เราออกแบบมาเราก็ต้องรอเสี่ยงออกมาอยู่ดีเพราะของจริงเป็นยังไงอย่างเงี้ยเหรอ
อ่ะไม่เสี่ยงไม่เสี่ยงอ่ะทำให้ดูเอาทำให้ดู
นะลองดูสายสถาปัตย์นะไปดูใช่ไหมฮะ
เอกออกแบบรองเท้าฮะ พอใจยังฮะคุณ
ผมแล้วโชคดีจังเลยอ่ะวันนี้ผมสบายแล้ว
ไอ้บ้าไม่มี
เฮีย
เฮ้ย ก็ได้อยู่ว่า
เอ้ยเป็นไปได้อยู่
คุณเนี่ยนี่เป็นวงกลมมาล่ะคุณรู้สึกว่านี่เป็นวงกลมมาล่ะ
เออเออเออ เป็นไปได้
เขาต้องชอบผมมั่นใจเขาเรียนอะไรมา
เออ เรียนภาษาญี่ปุ่น <laughs> แต่ก็เรียนเรียนอาร์ตเรียนวาดรูปชอบวาดรูปด้วยเขา
คุณเหมือนกับคุณแลกกันอย่างนี้ใช่ไหมว่าฝั่งเขาเนี่ยจะชอบศิลปะฝั่งคุณชอบสุขภาพเดินทางผจญภัยออกกำลังกาย
ใช่ ครับผม
คุณก็นำสิ่งนี้ไปสู่ชีวิตเขา
แล้วก็มาสร้างสมดุลกัน
อ่า
สร้างคำว่า balance
อ่าคุณแต่งเพลงให้เขาแล้วมีอะไร
อืม เพลงก่อนสองเพลงครับ
สองเพลง
กาลครั้งหนึ่งกับเคียงดาว
อันอันล่าสุดคือเคียงดาวใช่ไหม
ไออันแรกมันอะไรนะกาลครั้งหนึ่ง
เอามือออกสิ
ไม่ ไม่เขินนะ
เวลาร้องเราไอ้นี่กำปั้นไว้ตรงปากมันจะร้องไง
ก็ประมาณโยงเรื่องราวแบบนี้เหมือนกัน
ร้องซิ
กาลครั้งหนึ่งไม่นานสักเท่าไหร่
อ่า
มีสองหัวใจผูกพันกันในคืนแห่งดาว และเราทั้งสองคน
เฮ้ยก็เพราะนี่หว่า
ก่อนเคยชิดใกล้ก็ก็
ก็ไม่ได้เป็นแบบเล่นๆน่ะก็ก็เพราะเลยก็ร้องร้องจริงจังได้อ่ะ
ก็ ก็ผมว่าก็โอเคเมโลดี้กับเนื้อมันก็ยังกลมกลืนกันได้อะไรเงี้ยแล้วมันมัน
แล้วเขาชอบไหมแล้วเขา
เขาก็ชอบตอนนั้นคือแบบก็ตอนได้คุณว่านธนกฤษมา
ครับ
มาช่วยด้วยเพราะว่าแต่งตอนนั้นเป็นดีเจฮะแล้วก็แต่งมาเหมือนอยู่ในห้องน่าจะห้องจัดรายการอะไรเงี้ยคุณว่านอยู่ก็แหละมาแซวๆช่วยกันแล้วก็ใส่เป็นแบบเสียงหิ่งห้อยมาตอนเปิดเปิดเปิดเพลงนี้ให้ตอนที่เรามอบให้ด้วย
ครับ อ้าวอันนี้อันหนึ่งตรงนี้
ฮะ
น่าจะปลอดภัย
ครับผม
ตรงอื่นคุณยังไงไหม
ตรงอื่นก็เสริมเติมแต่งนิดหน่อยก็ได้ครับถ้า
ยังยังจะมีเหลืองฟ้าไหม
เราจะตัดฟอนต์ทับได้ไหมล่ะตรงเนี้ยถ้าเป็นชื่อทับด้านด้านหลังอะ
ได้ก็ปักจะ
นะ
พี จะ บี จะอะไรก็ได้ด้วย
เออ อ่าไม่งั้น
ข้างหนึ่งเหลืองข้างหนึ่งฟ้า
อ่ะผมว่าอย่างนั้นโอเคอะไรอย่างงี้โอเค
จบ
ร้อยวันพันปีไม่เคยได้จับ
นี่เป็น
เลยงานฝีมือ
Special Day
ได้ข่าวว่าพี่นิวแบบว่าเก่งมากเลยเหรอเรื่อง
ฮะ
เรื่องวาดรูปอะไรพวกเนี้ย
ก็ชอบเป็นตอนเด็กก็แบบ ประกวดวาดรูปประกวดร้องเพลงพร้อมๆกันอะไรเงี้ย
จริงเหรอ
ใช่
มีคนมีความสามารถทางด้านร้องเพลงเนี่ยเรารู้อยู่แล้วแหละแน่นอนทุกคนรู้แต่เรื่องวาดรูปเนี่ยไม่รู้ว่ามีความสามารถด้านนี้ด้วย
ก็หายไปพักหนึ่งนะวาดรูปอะตั้งแต่หลังจากเอนทรานเสร็จก็ไม่ได้วาด
ทีนี้เนี่ยแกก็จะถามว่าเตรียมของอะไรไปละทริปแสงเหนือ อยากจะมาทำอะไรเนี่ยอยากจะมาทำอะไร
ยังเลยนะ อืมทำอะไรดีอะแต่ไม่รู้ว่าเขาจะชอบหรือเปล่าไง
จริง หุยทำยังไงเขาก็ต้องชอบอยู่แล้วป่ะถ้าไม่ชอบเขาก็ไม่คู่ขอแต่งงานหรอกค่ะ
<laughs> แต่วันนี้จะเป็นตัวเดียว ชิ้นเดียว
Limited Edition
อ่าสำหรับเป๊กเปรมไปในแสงเหนือละกัน
อ่า อ๋อเหรอคะโอ้ดีถ้างั้นก็ทำด้วยละกันก็เป็น Limited Edition แบบเกรซเหมือนกันเพราะว่าเราสองคนฝีมือคงไม่ห่างกันมาก
อืม อ่า เอานะ
ก็เอาไปให้เขาทายเลยว่าอันไหนของพี่นิวทำอันไหนของเกรซทำได้
ได้เลย แต่ว่าโจทย์วันนี้ขอเป็นเรื่องเกี่ยวกับ เจ็ดปี
เจ็ดปีที่คบกัน
ใช่
โอ้ยตายละก็ต้องทำอะไรที่เป็นเลขเจ็ดหน่อยนะให้มันแบบว่ามีความหมายเกี่ยวกับ
นะ
anniversary ของเราครั้งนี้อะไรเงี้ย
อ่า ฮะเจ็ดปีเรานึกถึงต้นไม้อ่ะ
อ๋อเหรอ อุ้ยเขาเป็นคนคิดอะไรลึกซึ้งนะคือถ้าเป็นเราความรักเราก็นึกถึงหัวใจวาดหัวใจอะไรง่ายๆเขานึกถึงต้นไม้ถึงการเจริญเติบโตถึง
<laughs> อืม ใช่ อะไรอย่างเงี้ย
ความรักที่เราร่วมสร้างกันขึ้นมานี่เป็นไง
อ่าฮะ
ยังไงคะเจ็ดปีที่แล้วเจอกันครั้งแรกเลยที่ไหนที่แบบ spark กันอย่างเงี้ย
ที่ ที่สูงเหมือนกันค่ะที่เชียงดาวไป
อ๋อไปเที่ยวเหรอคะหรือ
ไป ไปถ่ายรายการค่ะไปถ่ายรายการ
ไปถ่ายรายการด้วยกัน
ใช่
คือเขาเป็นพิธีกร
ใช
อ๋อแล้วเราก็เป็นแขกรับเชิญ
่ อ่าแต่เราตอนนั้นยังเรายังไม่รู้จักเขานะเราก็แบบเอ๊ะคนนี้หน้าตาประหลาดดีอะไรเงี้ยแล้วก็ดู
อ๋อ ชอบไหมชอบไหม
ก็ก็โอเคก็ดูแบบ
หล่อป่ะ
ก็หล่อหล่อแบบประหลาดประหลาดอะ
เออสเปคนะหรือไม่
ก็รู้สึกโอเคนะรู้สึกแบบถูกชะตามากกว่าแต่ว่าตอนนั้นเราก็ยังไม่ได้แบบว่าเอ้ยจะตั้งใจแบบน่าจะเป็นแฟนหรืออะไรเงี้ย
อืมอืม อ๋อแต่ก็คือคุยถูกคอถูกชะตาเขามีท่าทีจีบไหม
ใช่ ใช่ ไม่เลย
จริงเหรอหรือเรามีท่าทีจีบเขาหรือยังไง
แต่เรามีเรื่องคุย อืมก็ก็ยังไม่ขนาดนั้นแต่ว่า
แต่คุยกันแล้วคลิกไหมคะ
อ่าฮะเพราะว่ามีเรื่องหลายๆอย่างที่เราคุยกันรู้เรื่องก็คือพวกแบบเรื่องกล้องถ่ายรูปเราเราคุยกันเรื่องการถ่ายภาพอะไรพวกเนี้ยช่วงนั้นนี่บ้าบ้ากล้องโลโม่ที่เป็นฟิล์มอะไรเงี้ย
อืม อื ม ความโรแมนติกนะคะโรแมนติกคือของทำทำของ
ฮะ
ดี ไอ วาย ให้แล้วนู่นนี่นั่นเป็นคนโรแมนติกไหม
ทำของแล้วก็พาไป พาไปเที่ยวเรารู้สึกว่าเราได้เที่ยวก็เพราะเขาชวนอะไรเงี้ย
อ๋อ
เราก็พอจะแบบไปลุยที่ไหนตอนไหนกับเขาได้ใช่ไหม
อืม
อีกอย่างหนึ่งคือเปลี่ยนมุมมองที่แบบเข้าหาเพื่อน ที่เราไม่เคยรู้จักเพราะเขาเป็นคนเพื่อนเยอะ
อ่าฮะ
เราก็จะได้รู้จัก คนในสังคมของเขาเยอะขึ้นอะไรเงี้ยจากที่เคยชอบอยู่บ้านไม่ไม่ไปไหนอะไรเงี้ยก็จะแบบ
อ๋อ แล้วก็ทำให้ได้พบเจอผู้คนมากขึ้น
ใช่
สวยมาก กี่คะแนนคะ
<laughs> เฮ้ยมันมีรากมันมีต้นไม้มันมีใบไม้ก็ให้สัก เกินห้านะ
พี่นิวให้แบบให้เพราะว่าอุตส่าห์วาดลากไว้ตรงนี้มีต้นไม้ใบไม้คือให้คะแนนความพยายามอะรับรองว่าเนี่ยถ้าไปวางเทียบกันสองอันเนี่ย
เออ ยังก่อนของเราก็
เป๊กเปรมณัชอาจจะมีงงสงสัยได้ว่าเอ๊ะ นี่ของใครอะสรุปเอ๊ะนิวอันไหนกันแน่นะอะไรเงี้ยนิวอาจจะเป็นคนที่ลึกลับซับซ้อนในเรื่องของเส้นนี่จิตวิญญาณของความเป็นศิลปะมันไม่มีอะไรมาปิดกั้น
เออเออ เออ อันนี้เราเราต้องทำตัวหลอกไงใช่ไหมเอ่อ
ใช งานนี้เป๊กเปรมณัชโดนหลอกแน่ค่ะ
ใช่เออ
ก็เลื่อนออก แล้วทีนี้เราก็จะรีบลอกออก
อ๋อ
นี่ได้
สวยสวยนะเนี่ย
ร้อนๆเลยค่ะคุณขา เฮ้ยสวย
เฮ้ยเฮ้ย
ออกหมดยัง
ก็ไม่รู้สินะ งานนี้เป๊กเปรมณัชต้องมีงงแน่นอน
อ๋อ
โดนแหกตาแน่นอนงานนี้
แต่ว่าถ้าเป็นเรือนหอจริงๆเนี่ยเราต้องมาร่วมกันดีไซน์ทั้งหมดว่ามีความชอบอะไรกันยังไงเพราะต่างคนต่างชอบอยู่แล้ว
เออ อันนี้คือแต่งก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยสร้างเรือนหอหรือว่าจะต้องสร้างเสร็จอะไรยังไง
ใบนี้ถ้าเสร็จน่าจะมีสามแสน
สามแสนโอ้โห
ดูครับ แต่งงานกับเป๊กนะ